ดูหมู สวัสดีครับ พอกันนี้แล้วครับ กับอ้ายแหบแซ่บมั่วครับผม อ่อมกบสูตรบ้านๆเท่านี้แหละครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหบเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำแน่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เมนูอ้ายแหบก็สิมีอ่อมกบแล้วก็สิมี แกงหวายนำครับ แกงหวายใส่ โครงกระดูกเดี๋ยวตากล้องเพิ่นสิเฮ็ดสู่กินมื้อนี้ ผักเพิ่นก็ได้ผักอ่อมกบมันก็สิมีนี่ครับ มีบักบวบ ขาดบ่ได้ก็คือบักบวบและอ่อมกบ แล้วก็สิมีผักกะแยงครับผักกะแยงใหม่ๆครับนี่ หอมห่วยๆแล้วก็สิมีนี่ครับได้ ผักไส้ นั่นเขาก็เอิ้นมะระขี้นกกันล่ะครับผักไส้ มันใส่ปุ๋ยอิหยังบ่นี่ หน่วยบักใหญ่หน่วยส่ำแขนเลยครับผมเบิ่งโอ้ หน่วยใหญ่แฮง12หน่วย แล้วก็สิมีบักพริกนะพี่น้อง บักพริกมีบักพริก แล้วก็มีตะไคร้ซอย เขาก็สิตำใส่กันให้มันแหลกเลยครับ ตำให้กันให้มันแหลก ฮะ ไปเบิ่งอ้ายแหบเฮ็ดว่าอ้ายแหบสิเฮ็ดสูตรใดสูตรอ้ายแหบแซ่บมั่วคือเก่าล่ะครับ
พอแหลกเข้ากันแล้วก็จะไปปรุงครับอันนี้กบที่เขาฟักมาไว้กันนี่น้ำแอบมาใส่หม้อเรียบร้อยแล้วครับผมนี่โอ้ยดังงาม เขาก็เอา พริกที่เขาเตรียมไว้ลงใส่ครับ อุ้ยมันสีแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ยาเผ็ดนี่มันต้องจัดจ้านนี่ครับ ให้รสชาติมันเข้มข้น ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะเอาน้ำปลาแดกลงครับนี่น้ำปลาแดกนัว น้ำปลาแดกบ้านเขาเนี่ยครับใส่2 ทัพพีพอ น้ำปลาแดกกัน ปลาแดกขาวครับปลาแดกขาวบ้านเขา อันนี้ก็เป็นที่เด็ดอีกอันนึงครับขาดไม่ได้เลยนี่สำหรับอ้ายแหบ ผงนัวครับไม่ต้องใส่หน่อย นะครับอ้ายแหบเราต้องแซ่บนัวแซ่บนัวครับใส่ลงไปเลยครับ ผงมหัศจรรย์ครับ มหัศจรรย์จะได้นะครับใส่ยังก็แซ่บเขาคนครับไปครับคน อุ้ยมันสีเราไปหน่อยเลย สีเป็นจัดจานครับสูตรอ้ายแหบมันต้องเป็นแบบนี้ครับ วันนี้เขาจะหยอดน้ำจังหน่อยครับ หยอดน้ำจังหน่อยพอ หยอดน้ำแรกนี่กลัวให้มันสีใหม่ๆจังหน่อยหมดแล้วครับ น้ำสีแดงต้องครับเอ้าถ่ายจังหน่อยพี่น้องปลาไปครับ ถ่ายน้ำแข็งสักวัน โอ้ย ขวดจะนึ่งใหม่หมอแบบนี้นะครับนี่แห้งๆแบบนี้ โอ้ย เวียนกลับมานอกกูใหม่หมอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กวดมันแห้งๆแบบนี้นะครับจะเสียรสชาติ มันจะเด็กมันจะอยู่ข้าวนะครับ เขาก็หยอดน้ำลงจักหน่อยไปเนี่ย น้ำลงครับ ผมครับ หยอดน้ำลงจักหน่อยนี่ต้องกวดใหม่ๆแบบนี้นะครับ สีไหม สูตรไอ้แหบนี่รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะเอาบักบวบลงครับบักบวบที่เขาเตรียมไว้เนี่ยลง เป็นยังก็เอาบวบลงก่อนนี่ครับเพราะว่าบักบวบนี่มันจะเปื่อยซ่าเขาต้องเอาลงขัวก่อนครับ คนครับไปมันจะไง กินหลายๆทีเดี๋ยวมันก็ยุบพี่ครับ วันนี้ครับปิดฝาไว้ครับจนบักบวบเปื่อยไปแล้วพี่น้อง พอบวบสุกแล้วพี่น้องมันว่าทักไปยังอุ้ยสีไหมมันพี่น้องเลยปวด ใส่น้ำวันนี้เขาก็จะเอา น้ำครับสุดไอ้แหบกับสีหน้าลาวโคกแล้วเทบุญมาก่อน น้ำลาวโคกครับพี่น้องอย่าลืมนะสุดไอ้แหบน้ำลาวโคกเดือดได้พอหมอเดือดได้ที่แล้วเขาเลย ผักใส่ลงครับผักใส่ลงไป นี่ที่เด็ดนะครับ ผักกระเนียงครับ ชิมมาเลยพี่น้องชิม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พบกับผมไอ้แหบแซ่บมั่วคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ไอ้แหบก็ มีเมนูบ้านๆ ก่อนที่จะไปแซ่บมั่วกับไอ้แหบก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเด้อ เขาว่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหบเด้อครับเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากไอ้แหบครับ และ ไอ้แหบก็ฝากไปคือเก่าล่ะครับ แฟนเพจ Facebook ไอ้แหบบ้านหอยนะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้แน่ เข้าไปกดติดตามเข้าไปรับชม แหบรับรองว่า แซ่บมั่วแน่นอนครับ เมนูไอ้แหบมื้อนี้ก็เป็นอ่อมกบครับอ่อมกบ อ่อมกบบ้าน บินตรงมาจากสกลนครเลยครับ กบนี่ ขี่เครื่องครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ขี่เครื่องบินครับขี่เครื่องยนต์มาครับ กบ โลหนึ่ง อ่อมกบใส่บักบวบแล้วก็ มีผักแยงพร้อมครับผักแยงหอมๆ แล้วก็นี่ครับแล้วก็มีแกงหวายพร้อมครับ แกงหวายใส่กระดูกหมูครับจักสูตรได้ครับ อันนี้ ตากล้องเฮ็ดให้ครับ ตากล้องเฮ็ดให้แซ่บ แต่ว่ายังไม่ได้ซิมอยู่จักสิกินได้บ่ได้ล่ะ แล้วก็มีบักเขือแก้มพร้อมมื้อนี้ มา อย่าเอาหลายมันสิอิ่มก่อนครับ จัดเลยครับ เดี๋ยวขอซิมน้ำก็ได้กินได้บ่ อ๋อ ได้การอยู่พี่น้อง แล้วก็คือเก่าครับ ข้าวเหนียวใหม่ๆ เอาไปนี่เนาะ ทำข้าวข้าวมีไงให้เก่าเลยพี่น้อง จำบีเนาะ จำบี มันมาอีกแล้วพี่น้อง เวลาผมจะกินนี่มาโหลดรถอะไร ขอประทานอภัยพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเด้อ มาครับแซ่บๆนะแม่ หอม หอมผัก สังยัง แบบมาลาผมขมมาแล้ว เป็นของไม่เปลี่ยนแล้ว ไอ้แหบเปลี่ยนกาครับวันนี้จะสิพ่อกับไอ้แหบครับ เวลาเช้าๆแบบนี้นะครับ นี่แหละคนเฮ็ดงานโรงงานชีวิตโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ อ่อมกบนี่ราคาพักอย่างยัง บ่แซ่บนี่หรอก แกงหวายขมอำลำพี่น้องมาดูครับ เขาท่าของเพิ่นอยู่เลยพี่น้อง ผักขา มีหนามนี่ผักดิ ไว้เข้ากันไม่ได้เข้ากันเนี่ย อ่อมกบกับแกงหวาย ถ้าแหบได้ลงมือแซ่บหมูเขาครับ แกงหวายกับอ่อมกบ แกงหวายกับว่า อ่อมใส่อะไรดิพี่น้อง อ่อมใส่ลูกหมู เดี๋ยว เว้ย เว้ยครับ ดูเสียงเอา ใส่เอฟเฟกต์แล้วฮะ แกงหวายกบมัน พลำดา อ่ะ โอ้ เผ็ด เผ็ดหอมผักเงี้ยงขมอำลำ นี่แบบ มันใช่แบบ แกงไว้ก่อนนะพี่น้อง ทำเอาเลย ตุนลงก่อนไหม เป็นไงเอฟเฟกต์แหบคักบ่ บักเขียวหวาน แกงหวายขม อ่อมกบเผ็ด เข้ากันครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูหมู เปลือยจับเข้ากันนะ เดี๋ยวนะ บดอย่างเดียวเลยฮะ ได้กันพี่น้อง แซ่บหมวกคือกับแซ่บหมวก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้นะครับเด้ออ้ายแหบก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าล่ะครับ มักก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถูกใจก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ายแหบเลยนะครับเด้อที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอ้ายแหบ เอา คลิปนี้ก็ แซ่บมั่วครับพี่น้องเอา ขอลาพี่และน้องไปส่ำนี้นะครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ